สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนชยาวชาเมนีค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชนกสดกาค่ะ
ผมนายชัชนุกิจสมบัติครับ
ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากนักเรียนโรงเรียนวัดทรงธรรมค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องวัดไข้อัตโนมัติค่ะ
ผลงานสิ่งประดิษฐ์ด้วยบอร์ด KidBright ภายใต้โจทย์การแข่งขัน KidBright ต้านโรคโควิด สิบเก้า เรื่องเครื่องวัดไข้อัตโนมัติ นำหลักการการจัดการเรียนรู้แบบ สเต็ม Education มาใช้ดังนี้
การดำเนินการ ศึกษาข้อมูลก่อนการประดิษฐ์เครื่องวัดไข้อัตโนมัติ คณะผู้จัดทำได้ศึกษาหลักการและชนิดของโฟโตอิเล็กทริกเซนเซอร์ สอง ศึกษาหลักการทำงานของเครื่องวัดอุณหภูมิอินฟราเรดชนิดต่างๆ การแพร่รังสีอินฟราเรด ค่าแอมบิสซิวิตี้ และค่า ดิสแทนซ์ทู สปอต เรเชียล สาม ศึกษาข้อมูลส่วนสูงเฉลี่ยของนักเรียนชั้น ม หนึ่ง และ ม หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนวัดทรงธรรม ประดิษฐ์เครื่องวัดไข้เครื่องที่หนึ่ง หนึ่ง คือออกแบบเครื่องวัดไข้อัตโนมัติเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ติดตั้งล้อในบริเวณฐานเพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนย้าย สอง กำหนดความสูง ตำแหน่งที่ตั้งของเซ็นเซอร์ และหน้าจอแสดงผล โดยพิจารณาจากส่วนสูงเฉลี่ยของ ม หนึ่ง ถึง ม หก โดยให้เครื่องที่หนึ่งมีความสูง
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ติดตั้งเซ็นเซอร์ทั้งสองชนิดสูงจากพื้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร
เซอร์สองชนิด หน้าจอแสดงผล เซอร์โวมอเตอร์ และรางถ่านขนาด สาม เอ ลงบนแผ่นอะคริลิก สี่ นำแผ่นอะคริลิกประกอบกับโครงสร้างเครื่องวัดไข้อัตโนมัติ ห้า ออกแบบลวดลายในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Adobe Photoshop จากนั้นพิมพ์ลงบนแผ่นโพลีโพรพิลีนชีท หก นำแผ่นโพลีโพรพิลีนชีทติดตั้งกับเครื่อง
หลักการทำงานของเครื่องวัดไข้เครื่องที่หนึ่ง หนึ่ง ยืนให้หน้าผากห่างจากเซ็นเซอร์ สามถึงห้า เซนติเมตร จากนั้นเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ โฟโตอิเล็กทริกเซนเซอร์ จะส่งสัญญาณไปยังบอร์ด KidBright สอง บอร์ด KidBright สั่งให้เซอร์โวมอเตอร์หมุนกดสวิตช์ สาม เมื่อกดสวิตช์เซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิ Non-Contact Infrared Thermometer จะทำหน้าที่ในการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และประมวลส่งผลไปยังหน้าจอ จากเครื่องต้นแบบเครื่องที่หนึ่ง ได้รับคำแนะนำจากผู้ใช้งานให้นำมาปรับปรุง พัฒนาการโดยการเพิ่มความสูงของเครื่องที่สองและสาม
โดยเครื่องที่สองมีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ติดตั้งเซ็นเซอร์ทั้งสองให้สูงจากพื้น หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ส่วนเครื่องที่สามมีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ติดตั้งเซ็นเซอร์ทั้งสองให้สูงจากพื้น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
คณะผู้จัดทำเก็บข้อมูล ดังนี้ หนึ่ง บันทึกข้อมูลสถิติของจำนวนผู้ใช้งานเครื่องวัดไข้อัตโนมัติระหว่างวันที่ หกถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง ทำแบบสอบถามความพึงพอใจที่มีต่อการใช้งานเครื่องวัดไข้อัตโนมัติในรูปแบบออนไลน์ ผลการทดสอบการใช้งานเครื่องวัดไข้แบบปืนยิงและเครื่องวัดไข้อัตโนมัติ จากกลุ่มตัวอย่างจำนวน สิบ คน พบว่ามีผลต่างของค่าเฉลี่ยอุณหภูมิอยู่ในช่วง ศูนย์จุดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสี่ องศาเซลเซียส แสดงให้เห็นว่าจากการวัดไข้โดยใช้เครื่องวัดไข้ชนิดปืนยิง กับเครื่องวัดไข้อัตโนมัติ ค่าอุณหภูมิที่วัดได้มีค่าเฉลี่ยไม่แตกต่างกันมาก เปรียบเทียบความเร็วในการทำงาน เครื่องวัดไข้แบบปืนยิง มีค่าเฉลี่ยรวม สิบหก คนต่อนาที เครื่องวัดไข้อัตโนมัติ สิบห้า คนต่อนาที ซึ่งก็ถือได้ว่าความเร็วในการทำงานของเครื่องวัดไข้ทั้งสองมีค่าใกล้เคียงกัน
เปรียบเทียบคุณสมบัติเฉพาะ และราคาของเครื่องวัดไข้อัตโนมัติตามท้องตลาด โดยเครื่องเรามีคุณสมบัติเฉพาะ ความแม่นยำ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง องศา ระยะการวัด ห้าถึงสิบห้า เซน ราคาถูกกว่า สามพันแปดร้อย บาท ส่วนสมบัติอื่น ๆ มีความใกล้เคียงกับรุ่นที่ขายตามท้องตลาด แต่เรื่องที่ควรพิจารณา คือ หน้าจอแสดงผลมีขนาดเล็กเกินไป
จากการตรวจคัดกรองพบผู้ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน หนึ่ง คน ทีมงานคัดกรองจึงแนะนำให้ควรไปพบแพทย์ แสดงผลการประเมินความพึงพอใจ โดยภาพรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสามสอง มีค่า เอส ดี เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหก
คิดเห็นเกี่ยวกับการใช้เครื่องวัดไข้
ค่ะ ก็หลังจากที่ใช้เครื่องนี้นะคะ จะเห็นได้ชัดว่ามีความสะดวกสบายมากขึ้นกว่าใช้เครื่องวัดอุณหภูมิแบบที่ใช้มือกดนะคะ เนื่องจากอันนี้นะคะ เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอัตโนมัติ ก็ทำให้การวัดอุณหภูมินะคะ รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดระยะห่างระหว่างทางทางสังคมมากขึ้นด้วยค่ะค่ะ
คิดเห็นของคุณครูโรงเรียนวัดทรงธรรมอีก
อ๋อเครื่องสำหรับเครื่องวัดชอบมากเพราะว่าไม่ต้องให้ คนที่สามเข้ามาดูแลนะแล้วก็มีการป้องกันที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็ตัวใช้ก็ไว และก็สามารถ วัดอุณหภูมิได้ได้เป็นอย่าง
ผู้ปกครองนะคะ ขอความคิดเห็นหน่อยค่ะ
อ๋อคือแม่ว่ามันโอเคนะเราไม่ต้องมาสัมผัสโดยตรงแบบเหมือนถ้ามีคนยิงอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะใกล้ชิดกันใช่ไหมคะแต่นี้คือเราตัวเด็กกับเครื่องอ่ะแม่ว่ามันปลอดภัยอะค่ะ
ขอสัมภาษณ์ความคิดเห็นหน่อยค่ะ
ก็คือแบบความคิดน้องคือแบบดีมากแล้วแบบเครื่องเนี้ยมันสามารถนำไปพัฒนาต่อได้ สามารถนำเอาความคิดเนี้ยกระจายออกสู่ชุมชนได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเครื่องวัดไข้อัตโนมัติ มีความรู้แล้วก็สนุกไปกับพวกเราไหมคะ ขอบคุณค่ะ